5 4 3 2 สวัสดีค่ะพวกทุกคนพบกับโบนัสอีกแล้วนะคะ เย้วันนี้นะคะโบนัสก็จะมาทำของขวัญปัจฉิมให้กับเพื่อนๆของโบนัสเองค่ะ นั่นก็หมายความว่าอะไรคะหมายความว่าตอนนี้โบนัสก็จบม.6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ ต้องดีใจไหมเนี่ย <laughs> ก็ดีใจแหละ แต่ว่าเป็นการจบม.6 แบบงงๆ เพราะว่าสถานการณ์โควิดเนาะอย่างที่ทุกคนรู้กันก็ทำให้โบนัสไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนเลย แล้วก็เรียนออนไลน์ตลอดเลย จนจบ แล้วพอจบแล้วก็แบบจะงงๆว่าแบบนี่ฉันจบแล้วเหรอ เพราะว่าไม่ได้เจอเพื่อนเลยไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้มีพิธีจบปัจฉิมอะไรต่างเลยนะคะ แต่ว่าแล้วทำไมถึงมาทำของขวัญใช่ไหมแบบในเมื่อมันไม่มีพิธีอะไม่มีพิธีก็ยังให้ของขวัญได้อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีวันที่โบนัสจะต้องไปรับวุฒินะคะ ไปรับเอกสารต่างๆ ว่าเราจบแล้วนะอะไรเงี้ยโบนัสก็จะเอาของขวัญไปให้เพื่อนๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะโบนัสก็หวังว่าเพื่อนๆที่อยากจะทำของขวัญปัจฉิมเหมือนกันให้เพื่อนๆด้วยกันอะไรเงี้ยก็น่าจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างกลับไปนะคะ แล้วก็จะได้ไปทำของขวัญกันเนาะสนุกๆเราจะมาทำของขวัญกัน เราก็ต้องมีของขวัญใช่ไหมโบนัสจะเอามาวางตรงนี้ให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นของขวัญทั้งหมดเลยที่โบนัสจะให้เพื่อนๆเนาะก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าโบนัสเนี่ยจะทำของขวัญแบ่งเป็น2ชุดใหญ่ๆนะคะ ชุดแรกนะคะก็คือชุดของขวัญที่เป็นชุดหลักที่ทุกคนจะได้เนาะก็โบนัสจะให้เพื่อนๆทุกคนในห้องของโบนัสนะคะ ชุดที่2นะคะก็จะเป็นของสำหรับแบบว่าเพื่อนสนิทหรือว่าน้องรหัสอะไรเงี้ย เพื่อนสนิทอะไรเงี้ยก็ต้องแบบให้เป็นพิเศษนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะน้อยใจเอา <laughs> นั่นแหละนะคะ เรามาเริ่มจากอันแรกนะคะที่เป็นเมนหลักของเราที่จะให้ทุกคนเลย อุปกรณ์นะคะ อย่างแรกโบนัสก็จะใช้เป็นซองจดหมายแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครไม่อยากใช้ซองจดหมายแบบเนี้ยก็มีให้เลือกอีกเยอะมากๆเลย อาจจะเป็นแบบว่าเป็นถุงกระดาษสีน้ำตาล แล้วก็เป็นซองเหมือนเขาเรียกว่าซองขนมโตเกียวไหมหรือว่าจะเป็นแบบพลาสติกก็ได้นะคะ แต่ว่าโบนัสก็รู้สึกว่าอยากใช้แบบนี้เนาะ อ้อลืมบอกไปนะคะว่าของส่วนใหญ่นะคะ ที่โบนัสเอามาเป็นของขวัญหรือว่าของตกแต่งเนี่ยโบนัสก็สั่งมาจากร้านใน Shopee ส่วนใหญ่แหละแบบเยอะมากๆเลยนะโบนัสก็จะขึ้นชื่อร้านไว้ให้ด้วยนะคะเผื่อใครที่อยากจะไปซื้อตามเนาะของขวัญชิ้นต่อไปโบนัสก็จะให้เป็นกระจกแบบนี้นะคะมันไม่ได้มีแค่ลาย ลายเดียวนะคะ จะบอกว่าโบนัสอะแอบทำไปหน่อยหนึ่ง ดูสิ นี่ อันนี้คือของทั้งหมด 30 คนนะคะ ในนี้นะคะโบนัสก็ใส่พวกกระจกลงไปแล้วเนาะ จะให้ดูมีลายแบบนี้ด้วย อันนี้เป็นหมีภูนะคะ อันนี้เป็นลายริลัคคุมะนะคะ หมีภูมี2สี แล้วก็ริลัคคุมะก็มี2สีเหมือนกันนะคะ ตัวกระจกอันนี้นะคะโบนัสก็สั่งซื้อมาจากร้าน เอ้ย ไม่ได้สั่งซื้อสิ <laughs> กระจกโบนัสซื้อไปซื้อที่หน้าร้านนะคะ เป็นร้านแบบ gift shop ใหญ่มากๆ แล้วก็ของต่อไปเนาะ เข็มกลัดแบบนี้นะคะ เข็มกลัดสไตล์เกาหลี จะเป็นแบบลายน่ารักน่ารักอะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไว้ติดพวกแบบว่าติดพวกกระเป๋าผ้าอะไรอย่างเงี้ย แบบรักโลกนิดนึงเนาะ อุ้ยผิดด้านนี่ มีลายเยอะมากเลยนะคะ ก็วันนี้จะขึ้นชื่อร้านไว้ให้เนาะ เผื่อใครอยากจะไปซื้อตามนะคะ มีลายเยอะมากจริงๆ แบบเยอะมากอะ เนี่ยนะคะ น่ารักทุกอันเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะส่งมาจากต่างประเทศเนาะ ก็อาจจะรอนานนิดนึงนะคะ ถ้าใครจะรีบใช้อะไรอย่างเงี้ย แนะนำว่าให้สั่งเนิ่นๆนะคะ ก็จะมีพวงกุญแจแบบนี้ด้วย นี่โบนัสสั่งมาเยอะมากอะ แบบดูดิ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจทั้งหมดเลย ดูสิ ปุ๊กปิ๊กน่ารัก กุ๊กกิ๊ก <laughs> มันน่ารักจริงๆอะ แบบดูดิ กดแบบไม่บรรบับแบบไม่บรรยักบรรยัง บาง บาง บางยะ บาง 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 นั่นแหละทุกคน ไม่หักห้ามใจ ใช่ ไม่หักห้ามใจ นี่น่ารักมากเลยนะคะ เยอะมาก อุ้ยของขวัญชิ้นแรกก็คือกระจก ของขวัญชิ้นที่2ก็คือเข็มกลัดกับพวงกุญแจเนาะ ก็จะโบนัสจะให้แบบคละคละกันในทุกๆคนเลยนะคะ ต่อไปนะคะโบนัสก็คิดว่าเพื่อนผู้ชายอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันน่ารักเกินไปหรือเปล่า ก็ไม่รู้ แต่โบนัสก็ให้ไปหมดเลยนะ เผื่อจะเอาไปแจกจ่ายให้ใครก็เชิญเลยนะคะ <laughs> โบนัสก็เลยให้เป็นขนมอันนี้ด้วย เซี่ยงไฮ้ เพราะว่ามันโบนัสว่ามันอร่อย โบนัสชอบกิน <laughs> ก็มีอันนี้ มันเรียกว่าอะไรนะ ไม่เคยรู้ชื่อมันเลยอะ กินแต่ว่าไม่เคยรู้ชื่อ ยูปิ ยูปิ มันเขียนว่ายูปิกัมมี่ อันนี้ก็แอบกินไปแล้วหน่อยหนึ่ง <laughs> ในส่วนของของขวัญนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการ์ดบ้าง การ์ดเนี่ยเป็นอะไรที่โบนัสตั้งใจมาก แล้วก็ทำด้วยตัวเอง เผื่อใครอยากทำตามนะคะ ให้ดูก่อน ให้ดูหน้าตาก่อน นี่นะคะเป็นการ์ดที่โบนัสออกแบบเองเลย ทำมาเป็นในรูปแบบของตั๋วหนังนะคะ นี่ก็เขียนว่า congratulations good luck อะไรแบบนี้ แล้วก็ด้านข้างก็แอบเขียน เนี่ยค่ะก็จะเป็นรุ่น แล้วก็รุ่นของโรงเรียนโบนัส แล้วก็รุ่นเด็ก 64 เนาะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นคำอวยพร แล้วก็อิบไว้ไม่ให้ดูนะคะ นี่ตรงนี้มันเขียนอย่างนี้ด้วย ภาพยนตร์เรื่องนี้จบแล้วพร้อมที่จะเริ่มเรื่องใหม่แล้วหรือยัง เห็นปะมี story นะคะทุกคน พออยู่ด้วยกันมันก็จะแบบ เป็นตั๋วหนัง ก็ถ้าใครอยากทำตามนะคะ ก็โบนัสใช้เว็บไซต์ Canva นะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วล่ะ โดยเฉพาะสายนักเรียนนักศึกษาเนาะ ก็ทำ PowerPoint กันเป็นประจำ ก็ใช้ Canva ตลอดเนาะ นี่ทำการ์ดได้ด้วยนะคะ ปริ้นด้วยกระดาษ A4 ปกติเลยนะคะ แล้วก็เอามาตัด แล้วก็ใส่ซองนะคะ อันนี้เป็นซองพลาสติกนะคะ เขาจะเรียกซองแบบนี้ว่าซองแก้วเนาะ ซองแก้วนะคะโบนัสก็สั่งมาจาก Shopee เหมือนกัน นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ไซส์ที่โบนัสใช้ก็เป็น 2x6 แบบนี้เนาะ ซองแก้วไม่ใช่ <laughs> เรียกว่าถุงแก้วใส ไซส์นี้นะคะก็จะใกล้เคียง กับไซส์ที่คั่นหนังสือนะคะ เราก็มาถึงในส่วนของของตกแต่งแล้วนะคะ ใช้เป็นสติกเกอร์นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นลายแบบว่าหน้าตาอารมณ์ต่างๆแล้วก็หลากสีมาก แล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้จะได้ใช้หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูเนาะ แล้วก็อันนี้คือน่ารักมาก มันเป็นแบบว่าอันนี้เขาเขียนว่าเป็น masking tape นะคะ อันนี้เป็นลายน้องหมีนะ ส่วนอันนี้เป็นลาย หัวใจ พอแกะออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มันจะติดกันแบบนี้เลยเนาะ ก็สำหรับโบนัสนะคะ ข้อเสียก็คือมันจะแกะยากนะคะ มันติดติดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระมัดระวังในการแกะนิดนึง เพราะว่าถ้าแกะไม่ดีก็อาจจะขาดได้นะคะ แต่ว่าความน่ารักนี่คือเต็ม10เลย น่ารักมากจริงๆอ่ะ พอเราเตรียมอุปกรณ์ครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่ม ใส่ของขวัญลงซองให้ครบทุกอันเลยเนาะ เย้ ตอนนี้นะคะโบนัสก็ทำเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ เนี่ยซื้อมาเยอะเกินเหลือด้วย มีขนมเหลือด้วยหน่อยหนึ่งโบนัสก็จะ ไปกินเองนะกันนะ <laughs> ต่อไปนะคะเราก็มาถึงของขวัญส่วนที่2แล้ว อันนี้จะเป็นของขวัญ สำหรับน้องรหัสของโบนัสเองค่ะ เย้ น้องรหัสแอบดูอยู่หรือเปล่า ก็ จะบอกว่าถ้าดูอยู่นะ ก็ให้รีบปิดคลิปแล้วก็ไปอ่านหนังสือซะนะ <laughs> เราเล่นพักผ่อนแล้วก็อ่านหนังสือด้วยเนาะ สิ่งที่จะให้น้องรหัสนะก็หลีกหนีเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากหนังสือ <laughs> เราให้หนังสือน้อง จริงๆก็ไม่เชิงหนังสือหรอก แต่ว่าเป็นชีตนะคะ ที่โบนัสรวบรวม แล้วก็บางอันก็เขียนเองด้วยอ่ะ แบบสรุปเองอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีโน้ตอะไรบางอย่างให้น้องไปอ่านเองเนาะ อันนี้จะเป็นแกะเชื่อมโยงอะค่ะ <laughs> ก็จะเป็นข้อสอบภาษาอังกฤษ ข้อสอบเลขอะไรอย่างเงี้ยเนาะในนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นสรุปที่โบนัสเขียนเองเลย อันนี้วิชาดาราศาสตร์เนาะ ลายมือ ดูสิ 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 คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับน้อง แล้วก็เป็นกำลังใจด้วย ก็ไม่ได้ให้หนังสือกดดันอย่างเดียวเนาะ ก็จะให้ของขวัญอื่นๆด้วย จะมีเป็นตุ๊กตาน้องหมา แล้วก็มีปากกาอะไรอย่างนี้ เป็นอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาไว้แบบจดคำศัพท์อะ ถ้าสมมติว่าอ่านหนังสือแล้วเบื่อเบื่อเซ็งๆแบบ เครียดอะไรอย่างเงี้ย ก็คุยกับตุ๊กตาน้องหมาไป <laughs> น่าจะคลายเครียดได้ ต่อไปก็จะเป็นเพื่อนสนิทของโบนัสนะคะ สำหรับเพื่อนโบนัสนะคะ แก๊งโบนัส โบนัสให้เป็นแก้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่อะ ทำไมถึงให้แก้วอะ คือถ้าเป็นคนอื่นๆอะไรเงี้ยคงจะไม่ได้ให้แก้วป่ะ แต่ว่าแก้วอันเนี้ยมันจะมี4ใบ คือเพื่อนสนิทโบนัสนะคะ ก็จะมี5คนรวมโบนัสเนาะ ก็มีโบนัส แล้วก็มีเพื่อนอีก4คน ก็เป็น5คนใช่ไหม แล้วแก้วเนี้ยมันมี4ใบ ก็คือมันจะเป็นเซตที่เข้ากัน แล้วถ้าสมมติว่าใครคนใดคนหนึ่งทำแตกอะ หรือว่าทำหายไปอะ มันก็จะไม่เข้าเซต เพราะงั้นก็ ดูไปเลยแล้วกันว่าใครจะทำแตก <laughs> พูดเล่นนะ แต่ก็ไม่อยากให้ทำแตกหรอกนะ นี่ อันนี้เป็นลาย มันจะเป็นลายสัตว์ทุกตัวเลย มันทุกแกะทุกใบเลย อันนึงจะเป็นยีราฟ อันนี้เป็นน้องแมวใช่ไหม ขอให้เพื่อนๆเก็บให้ดี อย่าทำแตกนะเพื่อนๆ ถ้าทำแตกนะโบนัสจะ งอนเลยหรือตีให้ จริงๆถามว่าทำไมถึงซื้อแก้วใช่ไหมก็งงแต่ว่าพอมาคิดดูดีๆอ่ะโบนัสก็คิดว่าโบนัสอยากจะให้ของขวัญเพื่อนอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่มันใช้ได้ในชีวิตประจำวันอ่ะแล้วแบบพอทุกคนเข้ามหาลัยอย่างนี้ใช่ปะคิดว่าคือเพื่อนๆหลายคนอ่ะก็ต้องไปอยู่หอมันก็ต้องแบบว่ามีของรับหอใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นของใหม่สำหรับหอใหม่อะไรอย่างเงี้ยโบนัสก็เลยคิดว่าแก้วน้ำมันก็แบบ ก็ไปใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเวลาแบบนั่งอ่านหนังสืออยู่เครียดๆก็แบบว่าจิบน้ำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบสดชื่นขึ้นมาเลย <laughs> เวอร์เนาะแล้วก็ใส่ไปในถุงใหญ่อีกทีนึงเพื่ออะไรหรอ เพราะว่าวันนั้นให้อันนี้ด้วยนี่เป็นของที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันอีกแล้วสำหรับเพื่อนสนิทวันนั้นนะคะ ก็เป็น นี่ไง ลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ กระดาษรายงานใช่ A4 เป็นมีเส้น 4 เล่มนะคะ 4 คน นี่นะคะก็ครบทั้ง4อัน และนี่นะคะก็จะเป็นของขวัญทั้งหมดเลยที่โบนัสจะเอาไปให้เพื่อนเพื่อนนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนาะก็จะถูกลงในวันที่โบนัสอะได้ให้ของขวัญเพื่อนๆทุกคนแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์เอานะว่าโบนัสให้อะไรบ้างอะไรอย่างงี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียในการทำของขวัญต่างๆนะคะ ก็ของขวัญเต็มเลยใครอยากไปซื้อตามก็ ถ้าโดนป้ายยามาแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยเนาะว่าจะไปซื้อตามอะไรอย่างนี้สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย